คุณชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีฮะก็บอกครับว่าจากกรณีสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ฮะปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจไทยหรือว่า
อืม
GDP ปีนี้เติบโต 2.5% หลังจาก GDP ไตรมาส 1 เติบโตเพียง 1.5% ว่าเป็นไปตามสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายคาดการณ์อยู่แล้วนะฮะเนื่องจากเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่จากภัยคุกคามทั้งปัจจัยในประเทศและปัจจัยนอกประเทศท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็ได้มีการเร่งแก้ไขปัญหานโยบายเศรษฐกิจในระยะสั้นอย่างเร่งด่วนก็มีการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจทุกวันจันทร์
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหม่นะฮะ
ครับ
คือปกติการประชุมครม.จะมี
วันอังคาร
วันอังคารใช่ไหม 9 โมงเป็นประจำทุกสัปดาห์
อืม
ต่อไปนี้ครับดีเดย์วันจันทร์หน้านี้ 27 พฤษภาคมจะมีการประชุมครม.เศรษฐกิจทุกวันจันทร์ครับ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป
อืม
นะฮะซึ่งจะเชิญรัฐมนตรีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วนมารับฟังแนวทางการทำงานมาระดมความคิดเห็นมาหามาตรการว่าจะปรับแนวทางในการดำเนินการยังไงบ้างแล้วก็จะเริ่มพิจารณาตั้งแต่นโยบายการดำเนินนโยบายการกระตุ้นการเบิกจ่ายและกฎหมายระหว่างประเทศฮะสำหรับนโยบายที่จะสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจระยะสั้นที่จะเกิดในช่วงไตรมาส 3 และไตรมาส 4 และเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญของรัฐบาลแน่นอนละฮะ ดิจิทัลวอลเล็ต
อืม
นะฮะก็เหมือนจะยืนยันนะฮะว่าลงทะเบียนไตรมาส 3 ใช้ได้จริงไตรมาส 4ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในระยะสั้นเป็นไม้ตายของรัฐบาลนะ
ครับ ครับ
นายกก็ได้ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจของประเทศให้ความสำคัญกับความกินดีอยู่ดีวิถีชีวิตของพี่น้องและเห็นความจำเป็นซึ่งในปีนี้ฮะผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศอยู่ในระดับต่ำกว่าที่เคยประมาณการไว้รัฐบาลจึงมีความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการ Digital Wallet นะฮะเพื่อเพิ่มการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้กระจายไปสู่ท้องถิ่นและชุมชนเงินสำหรับการดำเนินโครงการทั้งหมดเนี่ย 500,000 ล้านบาท
ครับ
กำหนดให้ประชาชนและร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการภายในไตรมาส 3 ของปี 67 และเริ่มใช้จ่ายภายในไตรมาส 4 ปี 67 รวมทั้งมีการป้องกันการทุจริตและการแต่งตั้งอนุกรรมการเพื่อกำหนดแนวทางในการดำเนินการตรวจสอบพิจารณาวินิจฉัยการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการและการเรียกเงินคืนรวมถึงการดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษต่างๆด้วยนะครับ